สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะ คุณผู้ชม วันนี้แหมนั่งรถสวยมากๆมาเลยนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ หรือว่าละครเนี่ยกำลังเป็นกระแสมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการย้อนยุคนะคะ และแขกรับเชิญของวุ้นในวันนี้นะคะ เขาก็มีความหลงใหลในเรื่องของโบราณหรือว่าย้อนยุคเหมือนกันสำหรับรถคลาสสิกนั่นเองค่ะ และแขกรับเชิญของวุ้นวันนี้นะคะ ก็คือพี่เป๋าบุญญาฤทธิ์จุลทรัพย์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเซนครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อุตส่าห์ขับรถมาส่งเลย รถสวยมากๆ
ยินดีครับ
มาส่งที่บ้านของพี่เป๋านั่นเองนะคะพูดถึงรถคลาสสิกดีกว่า
ครับ
ตอนนี้สะสมอยู่กี่คันแล้วคะ
ตอนนี้ก็ ที่เสร็จแล้วประมาณ7 คัน
แล้วมีอีก
มีอีกฮะมีที่ยังไม่ได้บูรณะ
เยอะเลย โอ้โห
นะ
ต้องรอดูนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยจริงๆหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ประมาณกี่ปีได้คะพี่คันนี้
คันนี้เหรอคันนี้ก็ตั้งแต่เกิด58
ตั้งแต่เกิด
ปี
โห 8 ปีแล้ว
<laughs> อย่าพูดดังไป
ก็ยังดูใหม่มากๆเลยนะคะ
<laughs> ฮะ
ยังไงตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะแบบว่าอยากดูแบบรุ่นอื่นๆมากขึ้น
ครับ
รวมถึงอยากรู้เรื่องราวของรถคลาสสิกให้มากขึ้นด้วย เพราะว่านอกจากพี่เป๋าจะมีรถคลาสสิกโบราณสะสมเนี่ยก็ยังบูรณะรถเองด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ต้องรอดูแล้วกันนะคะ ว่าเรื่องราวของรถคลาสสิกในวันนี้จะเป็นยังไง ใครที่ชอบห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ ช่วง108 Variety สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย แวดวงของนักสะสมรถคลาสสิกคงไม่มีใครไม่รู้จักเขา คุณบุญยฤทธิ์ จุลทรัพย์ผู้ริเริ่มก่อตั้งสมาคมรถคลาสสิกและชมรม Mercedes-Benz แห่งประเทศไทย ด้วยความหลงใหลในยานยนต์คลาสสิกที่ถูกซึมซับส่งต่อมาจากรุ่นคุณพ่อ อดีตนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ ความผูกพันถูกหลอมรวมกลายเป็นความรักเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ และจากความชอบส่วนตัวขยายวงกว้างจนเป็นการอนุรักษ์บูรณะรถคลาสสิกโบราณ เพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรมให้แก่คนรุ่นหลังสืบต่อกันไปค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อใน 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะ และตอนนี้ขอมานั่งคุยกับพี่เป๋าแล้วก็โอ้โห ลูกๆนะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ก่อนอื่นนะคะ
<laughs> ครับ
ถามพี่เป๋าก่อนเลยว่าทำไมถึงชอบรถคลาสสิกเห็นเสน่ห์อะไรของมันคะ
ครับ อืม ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เป็นรถที่ตกทอดมาจากคุณพ่อ
อืม
ซึ่ง เมื่อก่อนเราก็คลุกคลีอยู่กับรถ
แล้วเราชอบรถแบบรุ่นนี้เลยหรือเปล่าตั้งแต่เด็ก
นะเพราะ เด็กๆแล้วก็ยังไม่ชอบหรอก
ได้หมด <laughs> สวยหมด
มันเด็กๆแต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็จะให้เราดูแลเรื่องรถ แล้วเราก็จะคลุกคลีกับเขาอย่างเช่นคันแดงนี่ก็ตั้งแต่เล็กแล้ว
อืม ค่ะ อ๋อกี่ปีละคะจำได้ไหม
อยู่ รถคันนี้ปี 1955 ก็จะเกิดปีเดียวกัน
โอ้โหเกิดมาก็เจอกันเลย
ก็เจอกันเลย
แล้วก็สวยมากยังสวยอยู่เลยอ่ะ
ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นานมากๆเลยนะคะแล้วก็มีคันไหนที่แบบเป็นรถคันแรกเลยที่สะสมก็คือคันนี้เลยหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ายังมีคันอื่นอีกรถโบราณนะคะ
รถคันแรก รถคันแรกคือข้างหลังเราก็มาจากรถจำพลป
อ๋ออันนี้ก็นานมากเหมือนกันแต่ดูใหม่มากจริงๆอ๋อโอเค
ของจำพลป อันนี้ปี 1952 ปี 1952 นะฮะ แล้วก็ สมัยนั้นก็เขาทางราชการเขา ไม่ใช้งานแล้วก็เลยประมูล
ค่ะ อืม
คุณพ่อก็เลยประมูลมา
ค่ะ
ในราคาตอนนั้นสักประมาณ 30,000 บาทมั้ง
อ๋อตอนนั้นก็ราคาสูงแล้วสำหรับตอนนั้น
ฮะ แพง
อืมแต่ตอนนี้ก็สูงขึ้นไปอีก
ฮะ ใช่แล้วเราก็มาบูรณะให้มันเป็นสภาพนี้
นะคะ เออซึ่งใหม่แล้วก็ขับได้จริงหมดเลยหรือเปล่าคะ
นะครับ ขับได้หมดเลยครับใช่ครับ
จริงๆแล้วรถทั้งหมดนะคะที่พี่เป๋าสะสมเนี่ยมีกี่คันคะ
ที่ทำเสร็จแล้วนะฮะ
ใช่
ทำเสร็จแล้วประมาณ7 คัน
อ๋อแต่ว่ายังมีอีกเพราะว่านอกจากนั้นพี่เป๋าก็ยังบูรณะรถด้วย
ฮะ ฮะ ใช่ฮะฮะ
ยังมีอีกหลายคันเลยแอบเห็นเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วตอนนี้อยากจะได้รุ่นอื่นที่เป็นรถคลาสสิกรุ่นใหม่ๆมีคันไหนบ้างที่อยากได้อยู่คะ
ที่ตั้งเป้าหมายไว้ก็คือรถ 300 SL
อืม
Roadster
ซึ่งหายากมาก
ซึ่งคุณพ่อเคยมีแล้ว
ค่ะ
ท่านไปหัวหินเนี่ย ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ เร็วมาก
เร็วมากเลยแล้วก็พอถึงคุณไปหัวหินปั๊บคุณแม่ก็บอกว่า
อืม
ถ้าเธอไม่ขายเขาขอหย่า
อะจริงเหรอ่
ทานก็เลยต้องขายไปอันนี้ผมเสียดายมากเลย
อ๋อ จริงเหรอแล้วไปไหนเราก็ไม่รู้ตอนนี้
ไม่ทราบเหมือนกันก็ให้เพื่อนเขาตามอยู่ยัง
ตอนนี้พยายามหาอยู่
พยายามหาอยู่ถ้าไม่มีก็ต้องซื้อ
อืม
จากนอกเข้ามา
ค่ะ
แบบถูกต้องอะไรเงี้ย
ต้องถูกต้องด้วยนะคะตอนนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ตั้งเป็นสมาคมขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ครับ เดิมเนี่ยเป็นชมรมรถเบนซ์ประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่ง มีกลุ่มก่อตั้งก็มีผมมีไม่กี่คนหรอก
อืม
เป็นชมรมเบนซ์
ค่ะ
จากชมรมเบนซ์ก็มาเป็นสมาคมรถคลาสสิก
อืม
ซึ่ง หลายยี่ห้อหลากหลายมารวมกัน
เยอะมากเลยแล้วอย่างนี้พี่เป๋าคิดว่าเรื่องของการสะสมรถคลาสสิกรถโบราณก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งเหมือนกันอยากจะบอกอะไรไหมคะ
คือ รถพวกนี้มันสามารถจะให้เยาวชนรุ่นหลังเขาได้เห็นไง
ค่ะ อืม
แล้วก็
นะคะ
ให้ความรู้กับเขาอ่ะแล้วก็ เพราะรถพวกนี้มันก็เป็นรถบุคคลสำคัญมาก่อนก็อาจจะ
อืม มีประวัติด้วย
นึกถึงรถเจ้าของรถเป็นใครอะไรอะไรมันก็ได้
อืมก็ได้ความรู้อีก
หลายอย่าง
ฟังพี่เป๋าพูดแบบนี้แล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอยากจะเดินชมรถแล้วแหละเมื่อกี้นั่งมาแล้วนิดนึงแต่ยังมีคันอื่นที่อยากจะลองไปสัมผัสนะคะอยากจะได้มีบุญได้นั่งบ้างเดี๋ยวให้พี่เป๋าพาไปดูได้ไหมคะ
ครับ ฮะ ครับ ได้ครับ ยินดีครับ
อธิบายอันนี้นิดนึงนะคะ เราก็แบบว่าเกิดไม่ทัน
ครับ
<laughs> แต่ละอย่างเลยละกัน
<laughs> ฮะ
อันนี้นี่จริงๆคืออะไรคะ
ฮะ
กระจก
อันนี้ก็เป็น
บัง
บังแดดไงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรา เอาลงมาเนี่ย
ค่ะ
ลงมานี่เลยเนี่ย
อันนี้ก็จะบังหน้า
แล้วมองผ่านไปเนี่ยมันก็เราไม่ต้องใส่แว่นไง
อ๋อ อันนี้ก็คือแว่นแต่ว่าวันนี้
เป็นแว่น
เจ๋งเนอะสมัยก่อนเขาก็มีวิธีคิดเยอะ
เนี่ย เขา ก็คิดว่า
นะคะ มีแบบว่าการประดงประดิษฐ์อะไรหลายอย่างเลย
มันสวิตช์มันก็ง่ายๆไฟลงไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้หมด
แตรล่ะคะ แตร
แต่อยู่นี่เนี่ย
เอ้ย อันนี้เหรอคะ
เนี่ยแต่เนี่ย
เรากดอันนี้เลยเหรอคะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ แล้วไหนลองดูได้ไหมอะ อุ้ย เสียงดังเหมือนกันนะคะ มาถึงอีกคันหนึ่งบ้าง
ครับ
สีเขียวเลย
ครับ
อันนี้มีที่มาที่ไปไงคะสำหรับรถคันนี้
ก็เป็นรถที่เพื่อนเขาขายให้แล้วก็
ค่ะ
อันนี้ยังทำไม่100%นะฮะยังต้องบูรณะให้ดีที่สุดเลยเพราะว่าเป็นรถ
ค่ะ
ของสมเด็จย่า
อ๋อ
เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
โอ้ตกมาถึงเราขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่อันนี้
รู้สึกแบบว่า
ภูมิใจมาก
ภูมิใจเนอะ
ภูมิใจมากเลย
แล้วเป็นรถที่สวยมากๆนะคะ ดูคลาสสิกอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ รุ่นนี้ก็เป็น S Class รุ่นแรก S Class ของเบนซ์นะ
โห ตอนนี้นะคะ เรามาถ่ายพอดีเป็นหน้าฝนด้วย
ดีฮะชุ่มฉ่ำ
แล้วรถตรงนี้ก็อยู่แบบว่าอยู่ข้างนอกบ้านนิดนึง
ครับ
แต่ว่ามีห้องที่ดีมากให้เลยนะคะ
ครับ
แต่ว่ามีเสียงสายฝนนิดนึงก็
ครับ
เบาๆเบาๆ ไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคุณบุญฤทธิ์
ครับ
จุลทรัพย์มากๆเลยนะคะ ที่มาให้เราบุกถึงบ้านนะคะ แล้วก็ได้มาดูรถคลาสสิกสวยๆแบบนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณรายการ 108มากนะครับที่มาเผยแพร่ความรู้ให้กับคนทั่วไปนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ